สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ผมชื่อจอแลจอแลไปไหนวันนี้เรามาอยู่บนดอยของแท้นะครับ แล้วก็อยู่กับแม่ของคือคือโม <laughs> ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
มอลจอ
มะละจ่อ มะละจ่อแปลว่า
มอลจอแต่ว่าขนมที่มันกลมๆอ่ะมอโลมอโล
ขนมที่มันกลมๆแล้ว
ใช่แล้วก็ไส้
ข้างในมันเป็นไส้อะไร
ไส้มะพร้าว
ข้างในมันเป็นไส้มะพร้าวใช่ไหม
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกของจอแอที่จะมากินอะไรแบบนี้นะครับผมน่าจะอร่อยเลยครับ
ถามแม่ดิอร่อยไหม
ทำไหมบะ
เวีย
วียะโมโมวียะ
วิวิ
วี
วีวีวี อาโกวีอาโกวี
ตอนนี้ครับเขาขับมอเตอร์ไซค์มา
ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันมืดแล้วก็เลยยังถ่ายอะไรให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับนี่ครับยานพาหนะ ที่เราขับมานะครับทุกคน ซิ่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ถนนดีก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงแต่ถ้าถนนที่มันแบบ มีน้ำเหมือนช่วงฤดูฝนนะครับเคยมารอบหนึ่งแล้วใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเนาะ
สามสามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงกว่าจะถึง นี่ตัวน้อย
ไม่เหลือ
และตอนนี้นะครับมอละจอใช่ไหม
มอลจอ
เดี๋ยวโฟกัสไม่ได้มอละจอ สีประมาณนี้ก็คือกินได้แล้ว
ใช่
การันตีโดยคือคือหมู
ร้อนร้อนร้อน อ่ะ เรามาดูข้างในกัน
อ่าต่อไปเรามาดูข้างในนะครับทุกคน ข้างในมันจะเป็นยังไงเนี่ย โอ
อุ้ย้
จะเป็นไส้ไส้มะพร้าว ร้อนนะ
ร้อนร้อนร้อน
อันนี้แม่แม่คิดทำเองหรือว่าเป็นอาหารของที่นี่
แม่ทำเอง
ทำเอง มอละจัก อยู่ที่นี่ครับไม่มีไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็ได้จากการ ใช้โซลาร์เซลล์ใช่ไหม
โมโนโซลาร์เซลล์อ่ะ
อ๋อใช่ไหม
นี่นี่ใช่ใช่
อ๋อ มอละจักหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่
คล้ายๆขนมเทียนบ้านเรานะฮะ
ใช่
ใช่ไหมที่นี่มีไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ใช่ใช่โซลาร์เซลล์
อืม
แล้วก็เทียน
แล้วก็เทียน
แล้วก็เนี่ย ไฟใช้กบเนี่ย
<laughs> แม่น่ารักมากเลยฮะ
เขาก็น่ารัก
น่ารักทั้งสองคนเลยครับ แอร์เดโดแอร์เดโดแอร์เดโด
แล้ว
เดี๋ยวตอนเช้าค่อยถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็ขอกิน ข้าว กับครอบครัว
กินขนมก่อน
นะครับ ขนม ตรงนู้นก็ย่างปลาดุก เอาไว้นะครับ โอเคไว้เจอกันตอนเช้าครับทุกคน
จกกิน ทำอะไรวัยรุ่น
มันคืออะไรเนี่ยให้กินอะไรเนี่ย
จกกิน มันจะทำให้ไม่ไม่แบบว่าแน่นท้องอ่ะ
อืมอืม
เปรี้ยวบ่
อืม
อืม
อร่อยใช่ไหม จกกินจกกินเยอะๆบีขัดตองไม่ใช่เหรอกัดตึงท้องไม่ใช่เหรอ
เนี่ยหายแล้ว หายแล้วไม่มีแล้ว
อ่ะเอ๊ะก็รู้เนาะดูอะไรเลย
เดี๋ยวได้เอาเอาเอาฉลากมาให้ดูหน่อยดิ
ที่เนาะ อ๋ออันนี้อีชาเนาะ
เอาฉลากเหรอ ไหนโม
ไง
อืมฉลาก
อ๋อไอ้เอาไปนะ
นี่นะครับคือคือหมูเอาอะไรให้กินก็ไม่รู้นะครับทุกคน รสชาติมันเปรี้ยว
อ๋อเคยเลยมาอ๋อเคยเลยอีชา เอ๊ะก็รู้เนาะเอ๊ะไม่รู้ก็ว่า กูไปไม่ได้นะบ่
พอละอิ่มแล้ว โอเคโอเค เสียดาย